สวัสดีครับ มาพบกับผมเรียนนะครับ กับผมบอยจากร้านสตาร์บิ๊กไลท์นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สินค้าเจ้าตัว beam นะครับ mini beam ตัวนี้นะครับ mini beam ตัวนี้นะครับสเปคของมันก็คือความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ขนาดตัวเปรียบเทียบให้เห็นกับอ่าสองสามศูนย์นะครับ ว่าขนาดตัวจะโหลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ สามารถพกพานะครับไปเล่นงานต่างๆได้นะครับอ่าตัวนี้นะครับตอบโจทย์ในกรณีที่สำหรับท่านใดที่อ่าของ เต็มรถแน่นๆแล้วแบบไม่อยากใส่ของใหญ่ๆนี่เลยครับตอบโจทย์ได้เลยนะครับจับเจ้าตัวมินิหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ตัวนี้ ตัวนี้นะครับความสามารถของมันเหมือน สองสามศูนย์ ทุกอย่างเลย สามารถหมุนลายได้เปลี่ยนสีได้นะครับ แยกลายได้ การทำงานฟังก์ชันทุกอย่างจะเหมือนกับ สองสามศูนย์ เลยนะครับ แต่ขนาดตัวจะเล็กลงมานะครับ เหมาะสำหรับงานมินิ งานในโรงแรมอ่าสถานที่ที่ไม่ต้องการความแรงมากถึงขนาดต้อง สองสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์และราคานะครับ บอกเลยว่าถูกมากๆ ราคาบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวลองลองมาดูเลยนะครับว่าความสว่างของเขาเนี่ยจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ก็คือสามารถสั่งงานซ้ายขวา ตอนนี้ผมสั่งงานให้มันกลับกันอยู่นะครับ ซ้ายขวาได้นะครับ อ่า ก้มเงยนะครับ ก้มเงยนะครับ แบบนี้ อ่า โอเค ลองดูก้มเงยนะครับ อ่า นี่เราผมจะเริ่มปล่อยแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยออนแสงขึ้นมา อ่า เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะยกหัวเข้ามาหน่อยนึง ลองดูว่าลำแสงของมันเนี่ยขนาดตัวมันแค่เนี้ย เราลองดูนะครับว่าลำแสงนี่นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดพื้นที่ตรงนี้สว่างสว่างนะครับ เห็นท้องฟ้าไหมว่าท้องฟ้ามันแดงนะครับ แต่ยังเห็นลำแสงเป็นลำออกไปเลยนะครับ ซึ่งขนาดตัวมันกับลำแสงที่ออกไปเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ใช้งานได้แจ๋วเลยนะครับ อ่ะลองลองมาดูคำสั่ง strobe นะครับ ครับ strobe เหมือนตัวใหญ่ทุกอย่างนะครับ สีครับ อ่า สีคมชัดทุกสีนะครับ นะครับ สีจะคมทุกสีเลยนะครับ ชัดเจนแจ๋วแหววนะครับ สามารถสั่งวิ่งสีได้ทุกอย่างเหมือนตัวใหญ่นะครับ โอเค ลองมาดูฟังก์ชันอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมลอง ฟังไล่ฟังก์ชันดูก่อน อ่า ตัวนี้ก็จะมีคำสั่งละเอียดเหมือนทุกอย่างเหมือนเหมือนสองสามศูนย์ แต่สังเกตว่าหัวจะกระดิกนิดเดียวนะครับ จะมีแผนทิวละเอียด โอเค ถัดมา สไลด์ถัดมาเดี๋ยวผมลอง อ่า ตัวนี้จะเป็น global นะครับ ตัวนี้จะสั่งงานออกมาเป็นลาย เดี๋ยวว่าตอนนี้อาจจะไม่เห็นลาย เดี๋ยวผมจะยิงเข้าไปที่กำแพงนะครับ โอเค ถัดมานะครับ จะเป็นแยกลายเห็นไหมครับ สังเกตว่ามันจะมีแยกลายออกมา อ่า แยกลายแล้วก็หมุนลายได้นะครับ หมุนลายได้ ทุกอย่างเหมือนสองสามศูนย์ โอเค เดี๋ยวลองมาดู อ่า ในกรณีที่เรายิงเข้าไปที่ เดี๋ยวผมจะลองยิงเข้าไปที่ตำแหน่งของกำแพงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองหัน อ่า เอาทางไหนดี เอาด้านบนนะครับ หมุนขึ้นมาก่อน ฟืบ โอเค เดี๋ยวผมลองยิงเข้าไปที่ตำแหน่งไหนดี อ่า ตำแหน่งนี้ดีกว่า โอเค อ่า ตำแหน่งนี้ เดี๋ยวนะครับ อ่า หันไป เอาประมาณนี้ อ่า เห็นให้ backdrop โอเค ได้ไหม อ่า นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมหันอีกตัวหนึ่งไป มันจะได้เห็นทั้งสองตัวเหมือนเหมือนกัน โอเค อ่ะ ตอนนี้เห็นทั้งสองตัวเหมือนกันละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ฟังก์ชัน แยกลาย อ่ะ ลายก่อน ลายก่อน ครับ ลายมาแล้วนะครับ ลายมา อ่า ลายเหมือนสองสามศูนย์แล้วนะครับ ดอกไม้หัวใจ โอเคเขย่าลายได้อ่ะทีนี้เราลองมาแยกลายผมลองแยกลาย อ่าแยกนะครับแยกแล้วก็สั่งหมุนได้นะครับเป็นไงครับสวยงามอ่ะลองเปลี่ยนลาย นี่ครับ นี่ครับ มันสองสามศูนย์เลยครับ อันตรายอาจจะเพิ่มปั๊บนิดนึงนะครับเพราะว่าสไลด์ผมไม่ค่อยดีอ่าลายดอกไม้ลองใส่สีเข้าไปหน่อยนึง ลองใส่สีเข้าไป นี่เห็นไหมครับสวยงามจริงครับตัวนี้ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ใช้งานในโรงแรมในร้านอาหารในผับสถานที่กลางแจ้งนะครับก็ใช้งานได้นะครับรถแห่นะครับตัวนี้พื้นที่รถจำกัดนะครับก็นำไปใส่ได้นะครับสวยงามจริงๆแล้วก็ขนาดตัวเขาถึงจะเล็กนะครับแต่แสงเขาถือว่าใช้งานแจ๋วเลยนะครับกับกำลังขับกำลังไฟที่หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสอบถามได้นะครับกับผมบอยจากร้านสตาร์บิ๊กไลท์นะครับตัวนี้นะครับยังในไทยยังไม่มีขายนะครับก็สามารถติดต่อได้กับผมตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวในไทยนะครับกับ สตาร์บิ๊ก แอล อี ดี ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ